ทุกคนพระพุทธรูปสมใจนึกเปลี่ยนหน้าได้เก้าอารมณ์เก้าแบบนะฮะทุกคนที่นี่ที่เดียวในโลกนะฮะนี่ฮะ นี่ฮะทุกคนใครมีบุญถึงจะได้เจอนะฮะเพราะมาทีไรโอ้โหต้องใช้คำว่าแม่งคือปิดตลอดฮะ เขาบอกว่าแล้วแต่หลวงพ่อฮะหลวงพ่อว่างเขาก็เปิดฮะก็จะปิดอย่างเงี้ยฮะทุกคนแล้วกูมาไม่เคยได้ดูเลยฮะต้องขออภัยด้วยทุกคนนะที่ไม่สามารถจะถ่ายทุกคนได้ดูได้ดูรูปไปก่อนแล้วกันนะฮะอย่างน้อยก็ได้เห็นสองอารมณ์ฮะตอนนี้ฮะ นี่ฮะเขาจะเปิดภาคเช้าแปดโมงครึ่งถึงสิบเอ็ดโมงแล้วก็ช่วงพักเที่ยงสิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงด้วยนะฮะแล้วก็ทีนี้บ่ายโมงก็จะเปิดบ่ายโมงถึงห้าโมงฮะทุกคนนี่ฮะ วัดอุโมงค์มหาเถรจันทร์จากตรงนี้ไปหนึ่งกิโลเดินไปถึงประตูท่าแพนะฮะทุกคนแต่ถ้าพัดตรงนี้ไปนะฮะก็จะเป็นวัดพระสิงห์เดินออกจากประตูวัดพระสิงห์ก็จะเป็นเอ่อ Phukhao hostel ไงเดินทะลุหลังวัดมามาหน้าวัดนะฮะทุกคนเดินมานะฮะผ่านเส้นราชดำเนินราชวิถีนะจริงๆอ่ะถ้าวัดเนี่ยจะอยู่ตรงถนนราชวิถีแต่ถ้าราชดำเนินเนี่ยจะหน้าวัดพระสิงห์มันจะเป็นถนนคู่ขนานกับราชดำเนินกับราชวิถีทุกคนใช้สมองจำนิดนึงอย่าเพิ่งกลายเป็นเรื่องน่าเบื่อว่ามันคล้ายๆกันแล้วก็อะไรก็ไม่รู้พูดอยู่ได้ฉันไม่ได้อยากฟังทุกคน การทีอะเราใช้แค่นี้ค่ะ ความบันเทิงก็ได้ค่ะทุกคนไม่ต้องใช้หัวมากนี่ทุกคน นะฮะ ใช้แค่ความบันเทิงค่ะทุกคนนะหลวงพ่อสมใจนึกเปลี่ยนหน้าพระพักตร์ได้เก้าหน้าเช่นจะเป็นหน้าบึ้งหน้าขรึมหน้าน้ำลายไหลยิ้มได้ตลอดกาลก็ได้ค่ะทุกคนมีเบอร์ติดต่อให้ด้วยทุกคนเหมือนกับนี่ค่ะอย่างผมมานะทุกคนไม่เคยได้ดูเลยค่ะเมื่อกี้ฝรั่งผลักประตูเข้าไปนางก็คงหวังว่าจะได้เห็นพระเก้าหน้าสิบหน้าจริงๆน่าจะมีบรรยายเป็นภาษาอังกฤษไหม อืม เนี่ยฝรั่งจะเข้าไปอยู่ในโบสถ์นี้นะปิดตลอดค่ะเมื่อกี้ไปติดต่อหลวงพ่อท่านหนึ่งท่านก็บอกว่าแล้วแต่เจ้าอาวาสจะว่างตอนไหนเมื่อกี้เจอเจ้าอาวาสแกก็บอกว่าสี่โมงนี่มันเพิ่งจะบ่ายบ่ายโมงจะบ่ายสองทุกคนฉันก็ต้องนั่งรอสองชั่วโมงแล้วฉันมีนัดด้วยฮะฮะงั้นต้องกราบขออภัยทุกคนที่ไม่สามารถจะถ่าย รูปพระพักตร์ของหลวงพ่อสมใจนึกได้นะฮะมาฝากตามอารมณ์เก้าพระพักตร์เก้าอารมณ์นะฮะ นะฮะอยู่ในนี้ฮะทุกคน อย่าโกรธกันนะฮะทุกคนขำๆเราเป็นช่องบันเทิงไม่เครียดฮะแต่ที่แน่ๆคือประทับใจนะฮะวัดอุโมงค์มันมีสองวัดนะอยู่ตรงมชทางไปมชนั่นอุโมงค์จริงๆฮะเป็นลอดอุโมงค์ไปแล้วก็จะมีวัดอยู่ตรงตรงใต้บนอุโมงค์เลยทุกคนเรียกวัดอุโมงค์นะแต่นี่วัดอุโมงค์มหาเถรจันทร์ทุกคนซึ่งอัศจรรย์มากหนึ่งกิโลเมตรถึงประตูท่าแพหนึ่งกิโลเมตรถึงวัดสิงห์ใครวัดไปวัดพระสิงห์ตรงนั้นก็จะผ่านถนนราชดำเนินแต่ว่าเรามาเส้นเนี้ยค่าคู่ขนานกับราชดำเนินก็คือถนนราชวิถีทุกคน แถวยุพราชเดินมาไม่ไกลทุกคนนี่หลวงพ่อทันใจก็มีเอาเป็นว่าวันนี้เราได้โอกาสเท่านี้เดี๋ยวเราค่อยมาใหม่เนาะ ดีไหมเราไม่ซีฮะเราถือว่าเราได้ เอ่อเอามาฝากกันแล้วเนี่ยฮะเดินทะลุมาเป็นวัดดวงดี วัดดวงดีทันทีเลยทุกคน ซึ่งวัดดวงดีตอนสมัยเจอใหม่ๆเนี่ยโชคดีทันทีเลยทุกคน ไม่น่าเชื่อว่าจะเจอโรงแรมเอสเทียอยู่ตรงนั้นเป็นโรงแรมที่ใหญ่สวยมากเหมือนกับเพชรในตมเลยค่ะ ซึ่งวัดดวงดีก็ตรงสี่แยกพาราโซ สี่แยกวัดเจดีย์หลวงเดินมาก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ติดกันเลย เมื่อกี้ลืมไปเลยถาม น้องคนนั้นว่าวัดอะไรอ่ะเขาบอกวัดดวงดีตกใจเลยค่ะ เราลืมไปแล้วว่าวัดดวงดีเนี่ย ประตูหลังนะฮะประตูหลัง มาทะลุกับประตูหลังของวัด อุโมงค์มหาเถรจันทร์ทุกคน เลิศมากอันนี้ก็มีคาเฟ่ด้วยเหรอ นี่ฮะ เปิด สิบสอง เมษา ปิด สาม เมษาถึง สิบเอ็ด เมษา อ๋อก็ปิดพักนะทุกคน นี่ฮะ เรากำลังเดินเข้าวัดดวงดีแล้วเดี๋ยวก็จะไป อ๋อ ร้านคูโมชา แล้วก็เข้าโรงแรมหน่อยนึงเพราะแบตจะหมดทุกคนไปชาร์จแบตก่อนนะฮะไม่ได้เอาที่ชาร์จแบตมา นี่หาวัดดวงดีทุกคนโอ้โหดีใจมากได้เจอวัดดวงดีทุกคน เพราะอะไรรู้ไหมไม่ได้คาดคิดว่าจะเข้าทางนี้แล้วมันเชื่อมโยงกับ อ๋อ วัด มหาเถรจันทร์ อุโมงค์มหาเถรจันทร์เดี๋ยวเราเข้าไปเลยนะทุกคนจ๋า นี่ฮะวัดดวงดี ด้านหลังนะฮะแต่ถ้าด้านหน้า ทุกคน มีหมาด้วย ด้านหน้าก็จะเป็นทางไปวัดสามอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ตรงนั้นจะมีก๋วยจั๊บน้ำข้นสามกษัตริย์อร่อยมาก แล้วก็วนไปยุพราชก็วนเข้ามาหาเถรจันทร์วัดอุโมงค์นี้ได้เลยทุกคน นี่ฮะ นะฮะ นี่นะครับทุกคน นี่คือวัดดวงดีวัดมงคลหนึ่งในสี่ห้าวัดของเชียงใหม่ที่เป็นชื่อมงคลนามมงคล วัดดวงดีวัดลอยเคราะห์วัดดับภัยเมื่อกี้เราผ่านมาแล้วใน อี พี ที่แล้วแล้วก็วัดหมื่นล้านวัด ชัยพระเกียรติแล้วก็วัดชนะสงคราม นะฮะเนี่ยฮะเปิดประตูออกไปเนี่ยฮะด้านหน้า ตรงเยื้องๆกับด้านหน้าก็เป็นทางเข้าโรงแรมเอสเทียมีพอใจเป็นน้ำผลไม้ปั่นแล้วก็ขวามือก็เป็นอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ซึ่งตรงแถวข้างหลังอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ก็จะเป็นก๋วยจั๊บน้ำข้นสามกษัตริย์อร่อยมากวิวดีเห็นลูกมะเดื่อต้นใหญ่มากอยู่ข้างหลังบนบนชั้นสองอะใครกินชั้นสองจะเห็นวิวที่เลิศมากแต่เดี๋ยวเราออกจากวัดดวงดีนะทุกคนนะ เลี้ยวขวาเออเลี้ยวซ้ายเพื่อจะไปสี่แยกวัดเจดีย์หลวงเพื่อจะไปไหนไปคูโมชา ตรงนั้นจะมีข้าวซอยเล็กๆอยู่ร้านหนึ่งน้ำน้ำเงี้ยวอร่อยทุกคนเดี๋ยวดูดูเวลาก่อนดูเมมก่อนทุกคนดูตอนนี้อ๋อ เรียกว่าอะไร แบตมันจะหมดแล้วฮะทุกคนจ้ะนี่วัดดวงดีทุกคน อ่าสวยมากเป็นวัดที่เป็นมงคลมากทุกคนอย่าลืมมาทำบุญทำทานนะฮะทุกคน นะครับ แล้วก็วัดดวงดีก็อยู่ไม่ไกลจากวัดดับภัยเหมือนกันวัดเอ่อหมื่นล้านตรงท่าแพก็เดินถึงกันนะฮะเลี้ยวซ้ายนี่ก็เลี้ยวเข้าประตูเอ่อถนนราชดำเนินเพื่อจะไปท่าแพได้เหมือนกันทุกคน นี่ฮะบรรยากาศทุกคนเลิศมากนี่กำลังก่อสร้างใครจะ ทำบุญนะฮะตามนี้เลยฮะเดี๋ยวจะถ่ายไว้ให้นะฮะทุกคน นี่ฮะทุกคนเดี๋ยวจะถ่ายไว้ให้นะคนละบาทสองบาทนะทุกคนนะ นะฮะ คนละบาทสองบาทฮะ มันเดี๋ยวนี้ต้องทำบุญ นะฮะสั่งสม ปฏิบัติธรรมปฏิบัติความดีไม่ปฏิบัติกรรมนะฮะเลือกตั้งเราก็อย่าไปเลือกพรรคล้มเจ้าพรรคเผาบ้านเผาเมืองพอถือว่าเราต้องพูดนะเพราะบางคนเนี่ยเขาออกมาให้พูดพรรค ที่เขาชอบแต่ทำร้ายประเทศชาติสถาบันอย่างเงี้ยก็ถือว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่บังควรถูกไหมฮะเราต้องเลือกพรรคการเมืองนักการเมืองที่ดี